นี่ทีละโอ้อย่าดูดเด้อหัวหน้าเอ้ย แต่ว่าเหยื่อขี้เดือนรุดยากอยู่ เออ แต่ว่าน้องตัวนั้นอยู่ไงจักโล2 โลครึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีตอนค่ำ6 โมงครับจะเป็นโลกแล้วผม ที่แรกว่าสิบ่ใส่แหละครับ มันพอกระเทือนเลยขุดเหยื่อมาแหละ เดี๋ยวใส่จาก40หลังครับผมเหยื่อขี้กระเดือน มาใส่ทามาไอ้ไม้นี่เคยใส่อยู่ใส่เหยื่อเขียดครับใส่ไม่ได้ทั้งผุด อันนี้เดี๋ยวใส่เหยื่อขี้กระเดือนครับ เหยื่อปูผมก็ใส่ฟังทั้งผุด เดี๋ยววังหาโมงกวนนี่นะ เลยมาใส่ต่อเลยครับมันพอกระเทือนไหมมันเดี๋ยวขุดเหยื่อมาแหละเดี๋ยวมันสิเน่าถิ่มไปซื้อ วันนี้มาลูกน้องครับรอบนี้ สิงโตสิมานบ่ เอาจาก40หลังมึงน้องมึง ลมไว้อวยยังสิ ปลาจะกินดีบ่ แต่ผมเห็นเขาใส่เมื่อวานนี่ พอรุ่นหลายครับ มึงผมใส่สิมานบ่ ไปเดี๋ยวฝากใส่กันครับพี่ครับ เนี่ยมีตัวใหญ่ครับพุดมาหมดเสา มีตัวผมใหญ่เลย เบ็ดบ่ทันได้เปลี่ยนสายใหม่อยู่ หาตะขอเบ็ดอยู่ บ่ใส่หลายครับใส่แต่หน่อยเดียวพอ ปลานี่กินไว้ครับ เอา มันสิมานบ่ เอาใส่คือยังมานอยู่มึงผมใส่สิมาน มานเด้อพี่เอ้ย มันนี่2คลิปเลย เอา ไอ้สดเซ่ครับบ่ได้ เก็บคลิปหลายมื้อ 2-3 มื้อมันนี่สดเซ่ครับ2คลิปเลยไปเดี๋ยวพอกันตอนยามเลยครับเดี๋ยวผมฝากใจไปเดี๋ยว ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ40หลังใส่ค่าเดียวแหละครับบ่โดนดอก ใส่เอาค่าเดียวเอายังไงก็ฝากกดติดใจด้วยครับผม ฝากกดติดตามไว้นำ จังสิบ่พลาดคลิปใหม่นะครับเป็นกำลังใจผมนำของผม เดี๋ยวพอตอนมายามหมดละเดี๋ยวเฮียขี้เดือนมายามไว้แน่จัก2 ทุ่มเดี๋ยวยามตัวนี้แล้วจังไปยามตัวปุ่นครับเดี๋ยวพอกันครับผม โอ้มาไหม ลมอวยๆ ครับผม มึงเจละครับ เกือบโล <laughs> สมองแทงเอา ได้การ เอ้ย สวัสดีตอนค่ำ 3 ทุ่มครับ <laughs> ลมอวยๆ มา เล่นของใหญ่นะครับผม เกือบโล ผมเอาสมวกแทงเอาครับ เดี๋ยวจักมื้อผมสิพามาแทง ย่างเลาะแทงนำข้างทาง โตบักใหญ่แหม มึงติล่ะครับ อู้ย หมานถึงหัวค่ำเลย <laughs> ไป ยามเบ็ดครับ 40 หลัง เหยื่อขี้ไก่เดือน ฟ้าวใส่ว่าซั่นนี่ มาใส่ว่า 6 โมง ทีแรกว่าสิบ่ได้ใส่แล้วครับ พอกระเทือนมันได้ขุดเหยื่อไว้แล้วครับ มึงสิหมานส่ำใด ลมอวยๆ มา นั่นๆๆ หลังนี้มีดินครับ โอ้ ตัวใหญ่ผมตัวนี้ เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ โอ้ ไม้ตักก็บ่ได้มานำ มันบ่มีมือถือครับ นี่ติล่ะ โอ้ อย่าหลุดเด้อ หัวหน้าเอ้ย แต่ว่าเหยื่อขี้เดือนหลุดยากอยู่ เออ แต่ว่าน้องตัวนั้นอยู่ น้องตัวผมแทงมาอยู่ครับ บางทีล่ะ บักใหญ่ <laughs> โอ้ เต็มเลยครับ โอ้ ได้การอยู่ตัวนี่ ลมอวยๆ ใส่เหยื่อขี้ไก่เดือน <laughs> หนักอึ้งตึงเลยครับ เหยื่อขี้ไก่เดือนก็ตัวงามอยู่ตัวนี่ครับ แต่ผมซังแต่มันปลดยากนี่ล่ะ มันกลืนไหม แต่ว่าก็ต้องปลดครับ ตัดสายเบ็ดก็เสียดาย มันสิมีอีกบ่ 40 หลังไหม บ่ฮอด 40 ดอก แต่ก็เกือบ 40 นั่นล่ะครับ โอ้ หลังนี้บ่อยู่ครับ โอ้ มึงบอกหอยหน่วยนี่แม่งหน่วยบักใหญ่ <laughs> สิเคิ่งทางแล้วครับ ย่างมา 10 กว่าหลังแล้ว มีแต้มเดียว นั่น ปลาค่อตัวนั้นล่ะครับ แต่แต้มแรกพุ้นแหม เดี๋ยวมันสิมีตรงไปพุ้น ถ้าพุ้นหลาย หญ้าฮกพร้อม เดี๋ยวแวะไปทางนี้ก่อนจักหน่อย ว่าทางนี้บ่หลายครับ ไฟก็สิเบิดเพราะไฟบัดนี้ แต่ว่าอีกดวงหนึ่งอยู่รถพุ้นครับ บ่ได้ถือมานำ เอา เดี๋ยวฟ้าวยามครับ เดี๋ยวสิเบิดก่อน <laughs> มันสิมีอีกบ่นี่ หลังนี้โค้งเลยบัดนี้ คันโค้งเลยครับ อยู่บ่นี่ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่น้อ เอา คันอยู่ คือบ่ดิ้นบ่หยัง ผมว่าบ่อยู่ เอ้า มึงอยู่อยู่วะ มึงบ่อยู่ มึงจั่งใด ไม่ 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 อย่าเพิ่งเบิดเด้อ หลังมาเพิ่งก็อยู่อยู่ครับ เอียนหน่อย ตัวทอนิ้วมือนี่ล่ะ ไป เดี๋ยวฟ้าวยามกันครับ เดี๋ยวไฟสิเบิด หลังนี่ อยู่บ่นี่ อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ งูกำลังมาคาบครับนี่ เบิ่งหางสอยเลย ปลาค่อน้อยตัวนี้ เอา เดี๋ยวเอาก่อน โอ้ นี่น้ำหมอกลงแล้วครับ 3 ทุ่มกว่า เกือบ 4 ทุ่ม <laughs> ไฟใกล้ๆ สิเบิด แต่ว่าก็ยังแถวนี่นะครับ อยากหกแหน่จักหน่อย เดี๋ยวยามแบบไฮสปีดเลยครับ อ้าว เดี๋ยวขากลับบ่เห็นฮูอีก ไฟอันหนึ่งอยู่รถพุ้นครับ <laughs> มันจะมีบ่โตบ่ หลังนี่เป็นไง โอ้ย บ่มีโตดอก ผมว่า สิเบิดแล้ว สิเบิดแล้ว อดเอาไฟ หลังสุดท้ายแล้วครับ ย่างไกลมาก หลายหลังบ่มีโพโตแหม แถวหญ้าหกๆ นี่ หลังสุดท้ายเป็นได มีโตบ่ น้ำคือสิขุ่นๆ อยู่ ใส่โต มีโตบ่นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน ไฟยังสิเบิด <laughs> เอ้า โอ้ย ตัวงามพร้อมครับ มื้อนี้ล่ะ เกือบซ้ำตัวแรก เอาก่อน เก็บก่อนครับ หลังสุดท้ายพอดี <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย เกือบมาบ่ฮอดรถ นี่ครับ ตัวนี้ เอี่ยนน้อย เหยื่อขี้กระเดือน เดี๋ยวใส่กระชังไว้ ตัวนี้ก็เหยื่อขี้กระเดือนครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เหยื่อขี้กระเดือนนี่ เท่านี้นะครับนี่ แต่ว่าสองตัวนั้น ผมเอาสมอแทงเอาครับ ค่อน้อยตัวหนึ่ง ตัวนี้ที่นี่เกือบโลครับนี่ นี่ทีละ เอ้ย ได้การ <laughs> เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ สิหมานบ่ ปลามีกินดีบ่ ลมเหลือมมาเลย เอา เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับผม <laughs> เดี๋ยวจะพามาเลาะแทงปลาอยู่ครับ เป็นคลิปแทงปลาไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันมื้อใหม่ <laughs> เอ้ย เอ้ย แดดแต่เช้าเลยเนาะ หมอกยังเพิ่งจางอยู่ สวัสดีตอนเช้าอีกรอบครับผม <laughs> ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้วครับ ไป ยามเหยื่อขี้กระเดือนบัดนี้ พาร์ท 2 เบิ่งสิหมานบ่ หลังแรก เหยื่อบ่มี เหยื่อเบิด เมื่อคืนก็หมานอยู่เด้ครับ ตัวส่ำแขนสองตัวกับเอี่ยน หลังนี่เด้ โอ้ย เหยื่อยังอยู่ เอาไว้ก่อนซั่น เผื่อย่างลงมามันกิน <laughs> แดดแต่เช้าเลย หมอกบ่ทันจางอยู่ครับ เบิ่งแต่ละพุ้น ทางแดดแต่เช้า <laughs> ปลาเพิ่นได้พอโตอยู่ เมื่อคืนก็ยังกินดีอยู่ ตัวงามพร้อมปลาค่อ เช้านี้บ่ทันเห็นพอโตอยู่ครับ ห่วย มันบ่แม่นเลยนี่ครับ มันเห็นปลาพอโตอยู่แหม <laughs> โอ้ ตกใจเบิด ห่าขวงเอ้ย นกกดครับ โอ้ย ตื่นเบิด บ่แม่นอีหยัง หลังนี้ก็บ่มี ย่างมาจนสิเคิ่งทางเลย เดี๋ยวทางปู้นเดี๋ยวไปทีหลังครับ เดี๋ยวสิไปทางซ้ายก่อน ว่าทางนี้มันบ่หลายหลัง นะ เอาไปหั่น ว่ามันมีว่าโตอีหลีบ่ป่า ขี้ลายแท้ <laughs> ท่านเห็นพ่อโตอยู่ครับ โอ้ นี่ เห็นแล้ว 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 นี่ครับ เนาะ ตายขอรอซับ แต่โตงามอยู่เด้ล่ะ อ่ะ แต้มแรกครับ ไปครับ ย่างแต่ในแถวนี่ล่ะ แถวน้อยนั่นได้ตัวเดียว แล้วเห็นปลาแต้มเดียวนี่ล่ะ บ่เป็นเลยยามเช้า เบิ่งแถวนี้เผื่อมีตัวงาม อยู่บ่ บ่อยู่ โอ้ แดดคักแดดแน่แท้ หาแต่ 6 โมงกว่าหนึ่งแหม อยู่บ่นี่ โอ้ย บ่อยู่ เมื่อคืนตอนมายามก็ยามแบบฟ้าวๆ ไฟสิเบิดติล่ะ <laughs> แต่ว่าก็ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ อยู่แถวนี้ หลังสุดท้าย ตัวส่ำแขนนี่แหละครับ หลังสุดท้ายอีกแล้วตัวนี้ มีบ่ บ่ดิ้นอีกแน่บ่ โอ้ อย่าว่าเด้อเว้ย ได้แต้มเดียวแหม <laughs> แต้มเดียวครับ โอ้ ยามเช้าบ่เป็นเลยครับ เดี๋ยวสิได้ลองใส่กะเว็นเบิ่ง เหยื่อขี้กระเดือน อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน บ่เป็นเลยเหยื่อขี้กระเดือนยามเช้าครับ ได้ตัวเดียว นี่ ยามคืนได้ตัวงามสองตัวสามตัว ตัวนี้เหยื่อปูครับแต้มเดียวคือกัน นี่ครับผลงานโดยรวมสองคลิป เฮ็ดสองคลิปเมื่อยขนาดเลยครับบ่ไหวล่ะเดี๋ยวเฮ็ดทีละคลิปก็พอแล้วครับ เดี๋ยว สิพาไปใส่เหยื่อปูทั้งอันนี้ ไอ้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แท่งเอาครับนี่ใส่โล่ นี่ เหยื่อปูก็ได้สองตัวครับบ่ฮู้ว่าตัวใด เอ้า จังได๋ก็มักก็ฝากให้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ขายแล้วครับนี่ได้ค่าน้ำมันรถ เอ้า อย่างใดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แบตเบิดเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม ได้ขายได้ขาย <laughs> เต็มกะละมัง ตัวใหญ่จักโล 2 โลครึ่ง
ฮะ
2 โลครึ่ง
แม่
เอาลงเอาตัวน้อยเลยขึ้นเมืองก่อน
2 กิโลครึ่งเลยทีเดียว
ตัวน้อยพอโลบ่
ปิ้งห่างก็ว่าแค่นั้นยังปิ้งจังสิ
ตัวน้อยโลหนึ่ง